บ้างแล้วล่ะแต่ว่ามันยังเป็นผมว่ามันเป็นโยนหินถามทางว่ะน้า
ก็บางคนมันก็ดีนะโยนออกมาก็ดีนะ
อาโอเคๆนี่ไงก็นี่ไงก็ผมถึงบอกว่า
<chuckles> บางคนโยนมาก็ดีไง
เราถึงบอกว่า อะไรวะ คือบางคนเนี่ยเราเห็นแล้วเราไม่ถึงกับอ้วกทันทีไงน้า
อืม
คือดูแล้วไม่เลวอะน้าแต่ตอนนี้ที่ผมอยากเห็นชัดๆก็คือเอาชัวร์ๆว่าคลังจะเอาใคร
อืม บางคนดีเลยแหละจะบอกให้
เออนี่ไงแต่ว่าเพียงแต่ว่าผมอยากให้มันเป็นเรื่องจริงไง
บางคนดีเลย อ่าใช่
น้าเห็นชื่อคลังยังน้าเห็นชื่อคลังยัง
ก็คิดเหมือนกันนั่นแหละเหมือนคนคนเดียวกันนั่นแหละที่คิด
เออเห็นไหมเสี่ยนกใช่ไหมเสี่ยนกใช่ไหมใช่ไหมเสี่ยนกเออน้าอย่าเพิ่ง 1
นั่นแหละ อ่า ยังไม่อยากพูดไงรอชื่อไว้นั่นก่อนเดี๋ยวจะ
นาทีแป๊บเดียว1นาทีผมหยิบเอกสารแป๊บเดียวเออ
คุณผู้ชมก็ลองเดาเองนะครับอย่าไปฟังผมมากนะ <chuckles> เพียงแต่ว่ามันมีข่าวออกมาก็เลยหยิบมาพูดให้ฟังเฉย
มาแล้ว มันมี อย่างที่บอกอะตอนเนี้ยมันเป็นโอกาสในการสร้างชื่ออะนะคือผมพูดจริงถ้าสมมุติผมพูดไปเลยก็ได้ถ้ารัฐมนตรีคลังเป็นเสี่ยนก
ๆอืม อ่า
เป็นเสี่ยนกเสี่ยนกก็คือ
เศรษฐพุทธ
เศรษฐพุฒินะครับโอ้โฮผมว่าอันเนี้ยมึงจะได้ใจเลย
อืม
มึงจะได้ใจเลยนะครับแล้วก็ถ้าสมมุติคลังมาเป็นเศรษฐพุฒิเสร็จแล้ว อะไรดีอะพาณิชย์เนี่ยถ้าไปดึงแต่ชื่อมันออกมากระจุยกระจายอยู่ว่าตอนเนี้ยน้ามันอะไรประมาณเนี้ยนะ แล้วก็มันก็มีเดี๋ยวนะก็เริ่มมีบางอันที่บอกว่าอย่างมหาดไทยเนี่ยเสี่ยหนูเขาบอกเขาจะนั่งเองแต่ผมก็ยังนึกในใจว่าก็ดีแล้วล่ะถ้ามึงนั่งเองอะนะ
อ่า
แต่ถ้าถามผมนะ ไม่ควรจะนั่งเองหรอกเพราะว่าตอนนี้คุณเป็นนายกรัฐมนตรีอะคุณควรจะ concentrate กับงานแล้วคุณเอาคนที่มันแบบมีฝีไม้ลายมือมาทำคุณจะดีกว่าอะไรประมาณเนี้ยนะ4 เดือนจะทำอะไรได้ทำได้บ้างครับถ้าเอาจริงๆทำได้บ้างครับผมนะครับทำได้บ้างแต่มันก็ไม่ถึงกับ สงสารอาจารย์นี่สงสารผมอะสงสารใครวะ สงสารผมอะจริงเปล่าคุณกัส
คุยต่อคุยต่อคุยต่อไม่มีอะไรคุยต่อ
โอเค anyway โอเคก็เอาเป็นว่า เดี๋ยวรอดูก็ถ้าเป็นไปได้ถ้าเสี่ยนกมาเป็นรัฐมนตรีคลังนะผมว่าก็จะเป็นอย่างน้อยๆอนุทินก็จะได้รับการตบมือ บ้างนะครับแล้วก็ถ้าสมมุติได้พาณิชย์ดีๆเก่งๆได้
อืม
คมนาคมที่แบบรู้เรื่องจริงๆแต่อย่างที่บอกผมก็เข้าใจคือตอนเนี้ยคนที่มาเชียร์ฝั่งเสี่ยหนูเนี่ยเขาก็อยากได้ตำแหน่งนะครับไม่ให้เขาเลยไม่ให้เขาเลยก็อยู่ยากนะครับไม่ให้เขาเลยก็อยู่ยากนะครับผม แต่ อย่างที่ผมเคยคุยอะบางคนก็บอกว่าเขามาเป็นรัฐมนตรีเนี่ย เขาก็ต้องเอาทีมเข้ามาด้วยนะไม่ใช่แบบเขามาเป็นรัฐมนตรีเสร็จแล้วมึงเข้ามาอยู่กับแบบเหี้ยห่าสารพัดสัตว์เขาไม่มานะผมพูดได้เลยว่า
ถูก ถูก
มีพี่บางคนน่ะที่เป็น รุ่นพี่ที่จุฬาแต่มาจากคณะวิศวะเขาบอกว่า โอ๊ย ให้ผมไปเป็นรัฐมนตรีแล้วผมไปคนเดียวหัวเดียวกระเทียมลีบผมไม่เอานะ คืองานแบบเนี้ยมันต้องแบบนอกจากจะคุยกับข้าราชการเสร็จแล้วเนี่ยรัฐมนตรีช่วยอะ ก็ต้องแบบไปกับผมนะไม่ใช่อีนี่แม่งไปฝั่งอีนี่แม่งไปฝั่งเขาบอกเขาไม่มานะผมพูดให้เอาง่ายๆพวก
อืม
banker อะที่แต่ก่อนไปเชิญเข้ามาคนดังวันนั้นน่ะเขาก็ไม่มาเขาบอกกูไปทำไมไม่เกิดประโยชน์หรอกไปก็เสียชื่อเปล่าๆงั้นผมถึงได้มองว่าตอนเนี้ยอนุทินเองเนี่ยผมพูดจริงก็ไปหาดูแล้วกันเขามาจากอัสสัมนะพวกอัสสัมที่แบบเก่งๆก็มีเยอะนะผมว่าพวกอัสสัมเขาก็ไม่ทิ้งกันหรอกนะครับ
เออ
แล้วก็ ผมพูดจริงๆเขาก็อยู่ในกลุ่มของวปอวปเอที่แบบ มีนักธุรกิจเก่งๆอยู่หลายคนลองไปดูแล้วกันนะลองไปดูก็ไม่อยากจะไป ออกชื่อออกเสียงอะไรเขามากหรอกครับนะครับเพราะยังไม่รู้แต่ ผมก็เชื่อว่าเดี๋ยวคืนเนี้ยชื่อรัฐมนตรีจะออกมาเรื่อยๆเรื่อยๆและเรื่อยๆส่วนนฤมลเนี่ยมีคนบอกว่ามีคนพูดนะมีคนบอกว่านฤมลตาลำไยเนี่ยอาจจะไปอยู่กับรัฐมนตรีช่วยคลังเลยซึ่งถามผมเหรอก็
อืม
พูดยากว่ะผมก็ไม่ค่อยเห็นนฤมลแบบเก่งเลยแต่ว่าโอเคเขาจบมาจากคณะพาณิชยศาสตร์การบัญชีจุฬานะนฤมลเนี่ย
ก็พอได้นะก็สอนสถิติไม่เหรอ
เขาจบ เขาจบสถิติคือจริงๆเขาจบภาควิชาสถิติของจุฬานะเฮ้ยคนที่สอบเข้า
ไม่ปริญญาเอกอะปริญญาเอกอะปริญญาเอกอะ
ใช่ๆไม่แต่ตอนปริญญาตรีเขาเรียนสถิติด้วยแล้วผมย้ำเลยนะครับคนที่สอบเข้าคณะบัญชีแล้วเรียนสถิติได้คะแนนสูงนะ
อ่า
คะแนนไม่น้อยนะน้องคะแนนไม่น้อยนะน้าอีเด็กสถิติอะคะแนนใช้ได้เลยนะเก่งใช้ได้เลยแล้วอีคณะบัญชีก็คะแนนสูงอะคะแนนสูงแล้วยิ่งมึงอยู่สถิแต่อีพวกที่เรียนไฟแนนซ์อันนั้นยิ่งสูงหนักเข้าไปใหญ่อะไรประมาณนี้นะครับก็นฤมลไปอยู่ช่วยคลังก็ไม่เลวร้ายนะ
อืม
ผมว่าก็ไม่เลวร้ายแต่เพียงแต่ว่าที่ผ่านมาเขาแขว่งไปหน่อยอะนะครับมันก็เลยดูอย่างไม่อะไรแต่ว่าก็ลองดูก็4เดือนก็ไปสร้างผลงานแล้วกันนะครับก็ยังไม่อยากคาดเดาเยอะลองดูแต่ว่าเดี๋ยวก็คงเห็น อิทธิฤทธิ์มากขึ้นแล้วก็มีคนถามว่าอะไรวะทำไมข่าวทักษิณเงียบไปเลยไม่เงียบเดี๋ยวสักพักเดี๋ยวคืนนี้เขา
เดี๋ยวออกมาเดี๋ยวออกมา
จะเริ่มส่งมาทาง Social Media คุณไม่ต้องกลัวหรอกทักษิณก็เป็นเจ้าพ่อ Social Media พอๆกับโดนัลด์ทรัมป์นะครับก็เดี๋ยว
อ่า